นี่คือมอเตอร์ไซค์คู่ใจผมครับแม่นิรนุชให้ผมยืมมาครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าครับก็คือ สะพานมิตรภาพ บ่อพันขันครับ ผมยืนอยู่ฝั่งทางอำเภอหนองฮีครับ ฝั่งข้างหน้าพูนก็สิเป็นฝั่งบ้านยาหนองตำบลจำปาขันอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดคือกันครับ เพื่อความปลอดภัยครับ งดการใช้มือถือขณะขับรถมอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานไม้ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานมิตรภาพบ่อพันขันครับ มาถ่ายวิดีโอเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆครับระหว่างอำเภอหนองฮีและอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับบรรยากาศบ้านเฮางามอีหลีครับอยู่ไกลๆนี่ก็คือเรือครับม่องกุ้งครับสงสัยมื้อนี้เพิ่นบ่ได้กางม่องกุ้งครับเพิ่นเลยจอดไว้ครับ เห็นข้างหน้านี่ก็คือสะพานมิตรภาพบ่อพันขันครับมองนี้เป็นหม่องที่แคบที่สุดครับของบ่อพันขันครับเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าข้อขีบครับข้อขีบก็คือคล้ายๆกับข้อขอดนั่นแหละครับครับเป็นส่วนที่พื้นที่มันเข้ามาอยู่ใกล้กันหลายที่สุดครับ ประมาณสัก แปดสิบ เมตรครับกันห้าผมจำบ่ผิดครับผมเคยวัดระยะทางแล้วครับจากฝั่งยาหนองมาฝั่งอำเภอหนองฮีครับ นี่ก็คือดอกไม้ไม้น้ำของบ่อพันขันครับมีหลายดอกครับมีเรื่องผักบุ้งน้ำมีเรื่องเอ่อเรียกว่าผักเกษตรน้ำผักเกษตรต่างๆครับดอกเหลืองๆนี่มันเป็นตระกูลเดียวกันครับแต่บ่แม่นผักเกษตรที่เฮาใส่กินครับอยู่เป็นไม้ที่ใกล้เคียงกันครับข้างหลังนี่ก็เป็นสะพานไม้นะครับเนาะสามารถที่ที่ย่างได้ครับขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้แต่ว่ารถเก๋งขับบ่ได้เด้อครับเด้อเพราะว่ามันบ่ได้มั่นคงแข็งแรงแล้วก็ความกว้างมันก็บ่ได้กว้างหลายครับเหมาะสำหรับใส่มอเตอร์ไซค์สัญจรไปมาระหว่างสองอำเภอครับเพราะว่ามันสิซอยย่นระยะทางได้ครับระหว่างอำเภอหนองฮีกับอำเภอสุวรรณภูมิครับสะพานใหม่นี่ครับเพิ่นก็สร้างมาบ่จักกี่ปีแล้วครับเอ่อสร้างไปแน่ก็ไม่ก็รู้แน่ก็ต้องมาซ่อมแซมใหม่ครับเป็นความร่วมมือร่วมใจระหว่างตำบลเด่นลาดและก็ตำบลจำปาขันครับของสุวรรณภูมิเนาะเด่นลาดนี่อยู่หนองฮีจำปาขันนี่เป็นของสุวรรณภูมิครับแล้วก็มีหลวงพ่อขาวครับวัดเกาะบ่อพันขันรัตนโสพลครับเพิ่นก็เป็นเรียกว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนระหว่างสองฝั่งอำเภอครับเป็นคนที่ซอยผลักดันให้สะพานมิตรภาพบ่อพันขันนี้มันเกิดขึ้นได้แล้วก็มีความสวยงามแล้วก็เกิดประโยชน์ในการคมนาคมสัญจรไปมาระหว่างสองอำเภอครับ นี่คือบรรยากาศยามแลงๆครับพระอาทิตย์ตกดินแล้วครับ เห็นต้นไม้อยู่นี่ก็เป็นเกาะครับเป็นเกาะแกงต่างๆของบ่อพันขันครับเกาะนี่มันก็เกิดจากดินมันพ่นขึ้นมาเนาะดินจากการต้มเกลือมันก็พ่นขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับมันก็เลยมีลักษณะของการเป็นเกาะเป็นพื้นที่มีต้นไม้อยู่มีต้นไม้แล้วก็มีสิงสาราสัตว์มีนกมาอาศัยอยู่ครับแล้วก็สามารถที่สิปลูกนั่นปลูกนี้ได้เนาะ เสียง แมงน้ำเสียงกบเสียงเขียดเสียงสิงสาราสัตว์อยู่บ่อพันขันนี่หลายเติบครับขั้นมาตั้งแคมป์มานอนเล่นนอนฟังเสียงก็คือสิม่วนอยู่ครับ